สวัสดีทุกทุกคนนะคะที่มาเยี่ยมเยียนเพจห้าสิบยังฟิตได้ของโค้ชพี่ตุ้มกับโค้ชพี่กุ้งนะ
ครับวันนี้เราอย่างที่บอกว่าเราเล่นขากันนะครับก็ช่วงล่างเพราะอย่างน้อยเนี่ยมันจะได้ขยับร่างกายนิดนึงนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เราเล่นช่วงบนใช่ไหม วันนี้ก็มาเป็นช่วงล่างแทนท่าที่หนึ่งเรายืนตรงใช่ไหมครับโอเคยืนตรงปุ๊บสควอตข้างปุ๊บกลับมาแล้วก็ไปข้างหนึ่งกลับมาแค่นี้เอง
โอเค
สิบครั้งพอ
ยืนตรง
อ่าสิบสองครั้งก็ได้สิบสองครั้ง
ยืนตรงอย่างนี้แล้วก็ก้าวขาไป
อ่าสิบสองครั้งไป สควอตโอเคหนึ่ง
ปึ๊บ เอากลับมาแล้วก็ก้าว
อ่าไปข้างหนึ่งสอง
กลับมาแบบนี้โอเคได้
สาม
อึ๊บ
สี่
อึ๊บ
ห้า
ท่องไว้ขาสวยๆจงมาหาเรา
หก เจ็ด แปด เก้า สิบอีกสองครั้ง
สองครั้งเองสองครั้ง
สิบเอ็ด
และ
สิบสองโอเค
ได้อยู่
ให้สองนะครับเรากางขาไว้เลยเหมือนกับสควอตนะครับลงไปปุ๊บใช่ไหมครับย่อไว้เลยปุ๊บเวลาแล้วเราก็ยกส้นเท้าขึ้นพร้อมกับชกยกข้างไหนชกข้างนั้น ชก ชกเห็นไหมครับอ่าสิบสองครั้ง
โอเคเปิดเปิดส้นเท้าแบบนี้ อันนี้คือเหมือนสควอตไว้เนาะ
สควอตไปเลย
อ่ะยกไป
อ่าหนึ่ง สองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองท่าที่สามเราขย่มหนึ่งสองขึ้นมาหนึ่ง สิบสองครั้งเหมือนกัน
โอเคได้อยู่ หนึ่ง
หนึ่งสองขึ้นมาหนึ่ง หนึ่งสองสอง
หย่อนก้นไปข้างหลังนะ
หนึ่ง สองสาม หนึ่งสองสี่
หย่อนก้นไปข้างหลัง
หนึ่งสองห้า หนึ่งสองหก หนึ่งสองเจ็ด หนึ่งสองแปด หนึ่งสองเก้า หนึ่งสองสิบ หนึ่งสองสิบเอ็ด หนึ่งสองสิบสองท่าที่สี่เนี่ยเราจะกลายเป็นลังละอ่าโค้ชทำให้ดูนะครับลังก็คือเราก้าวไว้ก่อนเลยนะครับก้าวไว้ก่อนเลยก็คือก้าวให้ไกลๆนะครับให้ดูอย่างนึงว่าเวลาเราทำลังที่ถูกวิธีเนี่ยนะครับก้าวไว้ไกลๆอย่าชิดเพราะเราถ้าเกิดเราชิดปุ๊บเนี่ยเราลงไปปุ๊บเห็นไหมครับว่าเข่าหน้าเราเนี่ยมันจะเกินกว่าปลายเท้าเพราะฉะนั้นก้าวไปข้างหลังไกลๆแล้วก็พยายามเปิดส้นเท้าหลังไว้นะครับลงไปตรงๆเหมือนลงลิฟต์ลิฟต์คืออะไรคือลงตรงๆถ้าบันไดเลื่อนคืออะไร บันไดเลื่อนคือลงไปข้างหน้าเห็นไหมครับเราลงเหมือนลงลิฟต์ก็คือลงตรงๆ
อืม
เห็นไหมนี่คือลังนะครับเราจะทำท่านี้ basic คืออะไรก็คือว่าลงไปขย่มสองครั้ง หนึ่ง สองพอขึ้นมาปุ๊บยืดตัวปุ๊บ
มา
อ่า
เดี๋ยวลอง
เอาแค่ข้างละหกล้างไปหนึ่ง สองขึ้นมา หนึ่ง หนึ่งสอง สอง หนึ่งสองสามหนึ่งสองสี่ หนึ่งสองห้าอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งสองหกสลับข้าง
ได้อยู่
หนึ่งสองหนึ่ง
น้องปอนวันนี้หนาวไหม
หนึ่งสองสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองสี่ หนึ่งสองห้า หนึ่งสองหกโอเคท่าที่หนึ่ง
ท่าที่หนึ่ง
ชิดแล้วก้าวไป
ชิด อึ๊บสควอตกลับมา
หนึ่ง
อึ๊บ
สอง
อึ๊บ
สาม
อึ๊บ
สี่
อึ๊บ
ห้า หก basic squat อย่าลืมนะครับเข่าอย่าเกินไปเท้าเจ็ด แปดยื่นก้นไปด้านหลังเยอะๆเก้า สิบ
ยังได้อยู่
สิบเอ็ด
อีกนิดนึง
สิบสองโอเค
โอ้ ย
ท่าที่สอง
ท่าที่สองอะไรคะ
อ่ากระดกปลายเท้าแล้วชก
อ่าสควอตลงไปแล้วก็เปิดส้นเท้าขึ้น สควอตลงไปก่อน
ปึ๊บ
เปิดส้นเท้าอึ๊บ
หนึ่ง
อึ๊บ
สอง
เปิดส้น
สาม สี่
ข้างไหนก็ชกข้างนั้น
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองท่าที่สามขยม
อ่าสควอตใช่ไหม
สกอตขยม
สองทีแล้วขึ้น
สองทีไปหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
หนึ่ง หนึ่งสองสอง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสี่ หนึ่งสองห้า หนึ่งสองหก หนึ่งสองเจ็ด หนึ่งสองแปด หนึ่งสองเก้า หนึ่งสองสิบ
อีกสองที
หนึ่งสองสิบเอ็ด
และ
หนึ่งสองสิบสองท่าที่สี่
ท่าที่สี่ของเซตที่สองน้องนุชสวัสดีแพร่หนาวไหมจ๊ะแพร่
อ่ะลัง อ่ะขย่มสองครั้งเหมือนกัน
ต้องตั้งใจหน่อยท่าล้าง
หนึ่งสองขึ้นหนึ่งหนึ่งสองสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองสี่หนึ่งสองห้าไม่มั่นคงละ
ดูเหมือนไม่ค่อยถนัดนะ
หนึ่งสองหก
ไม่ค่อยถนัด
อ่าขยมนะครับหนึ่งไปลงไปหนึ่งสองขึ้นหนึ่งหนึ่งสองขึ้นสองหนึ่งสองขึ้นสามหนึ่งสองขึ้นสี่หนึ่งสองขึ้นห้า หนึ่งสองขึ้นหกขาชิด
ขาชิดก่อนสควอตสิบสองครั้ง
ไปหนึ่ง สอง
หย่อนก้นไปข้างหลังเยอะๆค่ะ
สาม นะครับดึงก้นไปด้านหลังเยอะๆสี่ ห้า หก
ออกกำลังให้เป็นเรื่องสนุกนะ
เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองโอเคท่าที่สองมา
เอ่อของเซตที่สามใช่ป่ะ
ใช่
ท่าที่สองก็คือ
อ่ะสกอ
สควอตแล้วเปิด
แล้วก็ชกไปเลย
เปิดส้นเท้าแล้วก็ชกอึ๊บ
ไปหนึ่ง
อึ๊บ เปิดส้นเท้าทีละข้างข้างเดียวกับแขนนะคะใครที่เพิ่งมา
สอง สาม สี่ ห้าหกเจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ท่าสามมา
ขย่ม
สควอต แล้วก็หนึ่งสองขึ้นถ้าใครเจ็บขาเจ็บเข่าแค่หนึ่งสองอย่างนี้พอนิดเดียวพอแต่ถ้าใครไม่ได้เจ็บนะลงนิดนึงหนึ่งสอง
หนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งสองสอง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสี่ หนึ่งสองห้า หนึ่งสองหก หนึ่งสองเจ็ด หนึ่งสองแปด หนึ่งสองเก้า หนึ่งสองสิบ หนึ่งสองสิบเอ็ด หนึ่งสองสิบสองเหลือท่าสุดท้ายล้าง
ล้างโอเค
ล้างขย่มแล้วก็ยก
อันนี้ก็เป็นท่าล้างนะเป็นท่าที่ตัวเองทำไม่ค่อยถนัดหรอกแต่ก็ทำนะ
ต้นขาขึ้น
<laughs> อ่ะ
หนึ่งสองขึ้น
อึ๊บ
หนึ่ง
ขึ้นดีๆนะเดี๋ยวหน้าเขามา
หนึ่งสองสอง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสี่ หนึ่งสองห้า หนึ่งสองหกอ่าสลับข้าง
อ่ะสลับแล้วสลับสลับดูเงื้องานเล็กน้อย คุณย่าอายุห้าสิบห้า
หนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งสองสอง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสี่ หนึ่งสองห้า หนึ่งสองหก
แนะนำท่าออกกำลังกายง่ายๆแบบที่ทุกคนทำได้เนาะแล้วบางคนบอกว่าพี่กุ้งมาขายของด้วยก็แบบขอนิดนึงแล้วก็แบบว่านี่เป็นอาชีพของเราเป็นโค้ชสุขภาพเนาะ
อืมอืมครับ
มา ยี่สิบสาม ปีนะคะแล้วก็อยากจะขอบคุณทุกๆออเดอร์ที่แบบสั่งเข้ามาไม่ว่าอยู่ใกล้หรืออยู่ไกล
ครับ อ๋อเห็นตรงเห็นตรง
โอเคใครอยู่ใกล้ก็แวะมาเจอกันที่ร้านเชคคาเฟ่ที่ชลบุรีได้ใครอยู่ไกลก็สามารถจะจัดส่งได้แล้วก็ ดูแล จนแบบได้ผลลัพธ์นะคะโอเคไปเนาะ
ครับผมแล้วเดี๋ยวเย็นนี้ห้าโมงเย็นเราก็มาเม้ามอยกัน
ไปนะ เจอกัน
นะว่าวันนี้จะมาพูดเรื่องอะไรนะครับ
ใช่ ใช่
อ่า
ใช่บ๊ายบายค่ะ
วันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย